Good morning and welcome to a Daily Gospel Truth Bible Study.
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความจริงของข่าวประเสริฐนะครับ
Once again, we're so glad you have joined us to study the Word together with us.
เราก็รู้สึกดีใจนะครับที่วันนี้คุณมาศึกษาพระคัมภีร์ด้วยกันกับเรานะครับ
It is such a joy for us to meet you wherever you are.
เป็นความชื่นชมยินดีอย่างยิ่งใหญ่สำหรับเราเลยนะครับที่มีโอกาสได้นำถ้อยคำของพระเจ้ามาแบ่งปันกับคุณไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตาม
And to strengthen your faith.
เพื่อจะเป็นการเสริมสร้างกำลังให้กับความเชื่อของคุณ
Whereas you know that each week we follow a topic.
ก็แต่ละสัปดาห์นะครับการแบ่งปันของเราก็จะเป็นไปตามหัวข้อนะครับ
And you know, and you take these topics every week.
แล้วก็อยากจะให้คุณเนี่ยได้รับเอาแต่ละหัวข้อในสัปดาห์สัปดาห์ต่างๆที่เราแบ่งปันไป
And meditate on these truths.
แล้วก็ใคร่ครวญนะครับตามความจริงในแต่ละสัปดาห์เลย
It'll be like you're building a spiritual foundation in your heart.
เพราะถ้าเกิดคุณทำแบบนั้นนะครับเท่ากับคุณกำลังเสริมสร้างความจริงทางฝ่ายวิญญาณให้เข้มแข็งขึ้นในจิตใจของคุณ
And very soon, there will be a stronghold of the Word of God in your heart.
และอีกไม่นานนะครับถ้อยคำของพระเจ้าก็จะเป็นป้อมปราการที่แข็งแกร่งให้กับจิตใจของคุณ ได้
And really, when the Word becomes your stronghold,
เพราะเมื่อถ้อยคำของพระเจ้าเนี่ยกลายมาเป็นป้อมปราการในความคิดในจิตใจของคุณ
no storm can destroy your life.
จะไม่มีพายุหรือว่ามรสุมใดเนี่ยทำลายชีวิตของคุณได้เลย
So it is the wisest thing we can do
เพราะมันจะเป็นสิ่งที่ฉลาดที่สุดที่เราสามารถทำให้กับตัวเอง
to develop or form a foundation or stronghold of the Word of God.
คือการที่เราพัฒนารากฐานหรือป้อมปราการแห่งถ้อยคำของพระเจ้าให้แข็งแกร่งขึ้นในจิตใจของเรานะครับ
So this week, we're gonna talk about created to be blessed.
และในสัปดาห์นี้นะครับเราอยากจะแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องของการถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจะได้รับการอวยพร
And I really felt inspired in my heart to share with you about this this week.
ก็ในสัปดาห์นี้นะครับผมเองก็ได้รับแรงบันดาลใจที่อยากจะแบ่งปันเรื่องนี้กับทุกๆคนเลย
Because many times we, when we look at the negative things that happens to us and happens in the world,
เพราะว่าหลายๆครั้งนะครับเมื่อเรามองดูสิ่งไม่ดีที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราหรือว่าเกิดขึ้นในโลกของเราก็ตาม
we start to think that this life is a curse.
เราก็อาจจะเริ่มคิดว่าเอ๊ะชีวิตนี้เหมือนโดนสาปแช่งหรือเปล่า นะครับ
But that's not the biblical view. That's not God's view for us.
แต่การคิดแบบนั้นนะครับไม่ได้เป็นความคิดที่มาจากพระเจ้าและก็ไม่ใช่มุมมองที่พระเจ้าอยากจะให้เรามีด้วย
And so we need to always come back to this truth that God created us to be blessed.
เราจึงต้องย้อนกลับมาแล้วก็ปักหลักเชื่อในความจริงนี้เอาไว้เสมอนะคะว่าพระเจ้าเองสร้างเราขึ้นมาเพื่อที่พระองค์จะได้อวยพรเรา
And you will soon see this week that this is not a selfish message.
และอีกไม่นานนะครับในสัปดาห์นี้คุณจะได้เห็นและเข้าใจว่าการแบ่งปันเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องของการเห็นแก่ตัวเลย
You know, when you understand you're created to be blessed and you walk in that blessing,
และเมื่อคุณเนี่ยได้รับการเปิดเผยความจริงว่าพระเจ้าสร้างคุณเอาไว้เพื่อที่พระองค์จะได้อวยพร แล้วคุณเองก็ดำเนินชีวิตอยู่ในความจริงตรงนี้ด้วย
then you're also able to be a blessing to people around you.
คุณรู้ไหมคะว่าและหลังจากนั้นแหละคุณจึงจะสามารถเป็นพระพรให้กับผู้คนที่อยู่รอบตัวคุณได้
You know, remember last week we talked about how we are to be good receivers.
จำได้ใช่ไหมครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราแบ่งปันกันไปนะครับว่าเราจำเป็นจะต้องเป็นผู้รับที่ดีด้วย
So if we want to be good givers,
ดังนั้นถ้าเราเองอยากจะเป็นผู้ให้ที่ดี ได้
we need to learn to walk in the blessing of God.
เราจำเป็นต้องเรียนรู้ที่จะรับพระพรจากพระเจ้าและดำเนินชีวิตด้วยพระพรของพระองค์ ก่อน
And so bl- please don't take this message as a me, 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 bless me, uh, teaching.
ดังนั้นเนี่ยอย่าฟังคำเทศนาตรงนี้แล้วก็เอาไปคิดแบบตกขอบนะครับว่าเป็นคำเทศนาในลักษณะที่แบบว่าฉัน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 ตัวฉันเป็นศูนย์กลางเลย
Right. Nor is this talking just about material blessings.
หรือว่าการสอนตรงนี้นะครับก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องของการอยากจะหนุนใจให้เรามีวัตถุสิ่งของอะไรต่างๆนานามาก มาย
But it is really the life God has designed for us.
แต่อยากจะให้เราเข้าใจนะคะว่าชีวิตที่เต็มล้นไปด้วยพระพรของพระเจ้าเนี่ยเป็นชีวิตที่พระองค์ออกแบบไว้ให้กับเราตั้งแต่แรกอยู่ แล้ว
All right, so we'll go to our key text for this week.
เดี๋ยวเราจะไปดูในข้อพระคัมภีร์หลักประจำสัปดาห์นี้กันก่อนนะครับ
We'll look at Genesis chapter one, twenty-seven to twenty-eight.
ในปฐมกาลนะคะบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเจ็ดถึงข้อยี่สิบแปด
It says, So God created man in his own image. In the image of God, he created him, male and female, he created them.
พระเจ้าจึงทรงสร้างมนุษย์ขึ้นตามพระฉายาของพระองค์ตามพระฉายาของพระเจ้านั้นพระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นและได้ทรงสร้างให้เป็นชายและหญิง
Then God blessed them, and God said to them, Be fruitful and multiply, fill the earth and subdue it, have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over every living thing that moves in the earth.
พระเจ้าทรงอวยพระพรแก่มนุษย์ตรัสแก่เขาว่าจงมีลูกดกทวีมากขึ้นจนเต็มแผ่นดินจงมีอำนาจเหนือแผ่นดินจงครอบครองฝูงปลาในทะเลและฝูงนกในอากาศกับบรรดาสัตว์ที่เคลื่อนไหวบนแผ่นดิน
So now we are looking uh, at the God's blueprint for human life in the earth.
ตอนนี้จากในข้อพระคัมภีร์นี้นะครับทำให้เราได้เห็นภาพพิมพ์เขียวดั้งเดิมที่พระเจ้าได้จัดเตรียมแผนการไว้ให้กับการทรงสร้างของพระองค์บน โลกนี้
You know, this is the picture God has designed for us.
และนี่ก็เป็นภาพที่พระเจ้าเองได้ออกแบบไว้ให้กับเราตั้งแต่แรก
No curse,
ไม่มีเรื่องของการสาปแช่ง
no suffering,
ไม่มีเรื่องของความทุกข์ทรมาน
but to live in the blessing of God.
แต่พระเจ้าต้องการจะให้เรามีชีวิตอยู่ในพระพรของพระองค์
Now, some of you may think that sounds impossible. That doesn't sound true.
บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้หรือเปล่าชีวิตแบบนั้นฟังดูแล้วไม่น่าจะเป็นจริงหรอก
That's because we always look at life through the fall.
เป็นเพราะว่าเรามักจะมองดูสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตจากการล้มลงของมนุษย์
But if you look at God, if you look at life through God's will and plan,
แต่ถ้าเรามองดูทุกๆอย่างนะคะผ่านทางแผนการของพระเจ้าและจุดประสงค์ของพระองค์
and through the redemptive work of Christ,
และผ่านทางงานแห่งการไถ่ของพระเยซูคริสต์
you will see that God's will for us is to be blessed in all areas of our lives.
คุณก็จะได้เห็นนะคะว่าหัวใจของพระเจ้าสำหรับเราก็คืออยากที่จะให้เราได้รับการอวยพรในทุกๆด้านของชีวิตเลย
Now notice verse twenty-seven again.
และให้เราดูในข้อที่ ยี่สิบเจ็ด อีกครั้งหนึ่ง นะ ครับ
It says that God created man in his own image.
ว่าพระเจ้าได้ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นตามพระฉายาของพระองค์
You know, that says a lot.
ตรงนี้ถือว่าเป็นอะไรที่มีความหมายมากๆเลยนะครับ
You know, God created man to reflect him,
พระเจ้า พระเจ้าได้สร้างมนุษย์ขึ้นมาเพื่อมนุษย์เองจะได้เป็นภาพสะท้อนที่ถูกต้องของพระองค์ออก
to reflect his nature, to reflect his life.
ไป เพื่อที่มนุษย์เองเนี่ยจะได้สะท้อนสิ่งที่เป็นชีวิตแล้วก็ลักษณะนิสัยของพระเจ้าออกไป
And we know this, God is never cursed.
และเรารู้ใช่ไหมคะว่าพระเจ้าเองก็ไม่เคยสาปแช่ง ใคร
You know, God does not live in the curse.
พระเจ้าเองไม่ได้ดำเนินชีวิตอยู่ในคำสาปแช่งอยู่ แล้ว
And he created man in his own image.
และพระเจ้าเองก็ได้สร้างมนุษย์ขึ้นมาตามแบบอย่างของพระองค์
So we were never created to live in the curse.
เราจึงไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจะมีชีวิตอยู่แบบโดนสาปแช่งนะ ครับ
All right, this is God's original blueprint for us.
และตรงนี้ก็ถือว่าเป็นภาพพิมพ์เขียวของพระเจ้าสำหรับชีวิตของเรา
And notice, what did God do right after he created male and female?
และให้เราดูนะคะว่าพระเจ้าทำอย่างไรเมื่อพระพระองค์นั้นได้สร้างมนุษย์ขึ้นมาให้เป็นทั้งผู้ชายและผู้ หญิง
It says, then God blessed them.
ในข้อ ยี่สิบแปด บอกว่าพระเจ้าทรงอวยพรแก่มนุษย์
Right. God blessed them.
พระเจ้าทรงอวยพรแก่มนุษย์นะครับ
You know, this act of God says a lot to us.
เพราะว่าการกระทำของพระเจ้าตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมีความหมายมากๆสำหรับเรา
It reveals that this is God's plan for human life in the earth.
เพราะเป็นการบอกให้เราได้รู้นะครับว่านี่คือแผนการของพระเจ้าสำหรับมนุษย์บนโลกใบนี้
So no matter what's going on in the world and how bad it may seem,
ไม่ว่าโลกนี้จะเกิดอะไรขึ้นหรือว่าดูแล้วมันจะเลวร้ายแค่ไหนก็ตาม
we have to live by what God's word says and not by what we see.
เราก็ต้องเลือกที่จะดำเนินชีวิตต่อไปตามสิ่งที่ถ้อยคำของพระเจ้าได้บอกไว้นะครับไม่ใช่ตามสิ่งที่ตาเรามองเห็น
We are created to be blessed.
เพราะเราถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะได้รับการ อวยพร
And when you dare to believe this,
แล้วเมื่อคุณกล้าเชื่อว่าคุณได้รับพระพร แล้ว
when you dare to receive this in your life,
เมื่อคุณกล้าที่จะรับเอาความจริงนี้เข้ามาในชีวิตของ คุณ
you will live differently.
คุณจะเห็นการดำเนินชีวิตของคุณแตกต่างไปจาก เดิม
You'll walk in supernatural blessings in the midst of this fallen world.
และคุณก็ยังสามารถที่จะเห็นพระพรนี้เกิดขึ้นในชีวิตของคุณต่อให้โลกใบนี้จะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม
And you know what? You'll be able to help Many suffering people.
และคุณรู้ไหมครับว่าตรงนี้แหละที่จะทำให้คุณสามารถช่วยเหลือคนที่เขากำลังประสบกับความทุกข์ยากลำบาก ได้
You'll become a pipeline
คุณจะสามารถเป็นท่อให้กับ พระเจ้า
to bring God's help to people.
ที่จะนำความช่วยเหลือของพระเจ้าไปถึงผู้คน ได้
You know, what a wonderful perspective it is to have.
ตรงนี้ถือว่าเป็นมุมมองที่ดีและยอดเยี่ยมมากๆที่เราควรจะมีด้วยนะคะ
So we'll look at five points this week again
ในสัปดาห์นี้นะครับเราก็จะมาดูด้วยกันในห้าหัวข้อนี้นะครับ
concerning this truth about being created for the blessing.
เกี่ยวกับความจริงในเรื่องการที่เราถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจะได้รับการอวยพร
All right, so we'll look at the first point today.
เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาดูในหัวข้อแรกกันก่อน
The blessing is your birthright.
พระพรตรงนี้ถือว่าเป็นสิทธิ์ที่คุณได้รับตอนที่คุณบังเกิดใหม่นะครับ
Now, you can, you can walk in your birthright or you can reject your birthright, but it is your birthright.
คือเมื่อคุณดำเนินชีวิตของคุณต่อไปหลังจากการบังเกิดใหม่แล้วเนี่ยคุณจะรับเอาพระพรอันนี้หรือคุณจะปฏิเสธไม่ยอมรับพระพรอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของคุณ
You know, but the scripture say, says to us
แต่ในพระคัมภีร์นะครับได้บอกกับเรา ว่า
that when you're born again,
เมื่อคุณบังเกิดใหม่แล้ว
you're born or you're restored back to the place of blessing.
คุณก็ได้เกิดมาหรือว่าได้ถูกนำกลับมาสู่จุดแห่งพระพรดั้งเดิมของคุณ
Uh, I'll show you this in Galatians three nine.
เดี๋ยวผมจะให้คุณได้ดูนะครับจากในข้อพระคัมภีร์กาลาเทียบทที่สามข้อ เก้า
It says, then those who are of faith are blessed with believing Abraham.
เหตุฉะนั้นคนที่เชื่อจึงได้รับพระพรร่วมกันกับอับราฮัมผู้ซึ่งเชื่อนะครับ
Now notice it says those who are of faith.
เห็นไหมครับว่าสำหรับคนที่เชื่อ
Now that simply means those who are born again through faith in Jesus Christ.
ก็หมายความว่าใครก็ตามที่บังเกิดใหม่แล้วนะครับโดยผ่านทางความเชื่อในพระเยซูคริสต์
You are blessed with believing Abraham.
คุณเองก็ได้รับพระพรร่วมกันกับอับราฮัมผู้ซึ่งเชื่อ
You know, when Abraham believed God's promise,
เพื่อเพราะว่าตอนที่อับราฮัมเนี่ยเขาเชื่อในคำสัญญาของ พระเจ้า
the Bible says God blessed him.
พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าเองก็ได้ทรงอวยพรเขา
So Abraham received the blessing by faith in God.
อับราฮัมเองได้รับพระพรด้วยความเชื่อที่เขามีในพระเจ้า
In the same way,
และในทำนองเดียวกันนะ ครับ
when we have faith in Jesus Christ,
เมื่อเราเองมีความเชื่อในพระเยซูคริสต์
we become born again
เราเองก็ได้รับการบังเกิดใหม่
and we are restored back to the blessing.
และตอนนี้เราก็ได้กลับมาอยู่ในตำแหน่งเดิมก็คือตำแหน่งแห่งการได้รับพระพร
Notice how the verse say, puts it.
และให้เราดูนะคะว่าในข้อนี้เนี่ยพูดเอาไว้ยังไง
Those who are of faith are blessed.
ผู้ที่เชื่อนะครับจึงได้รับพระพร
It is a spiritual reality.
ตรงตรงนี้ถือว่าเป็นความจริงทางฝ่ายวิญญาณที่สำเร็จเรียบร้อยแล้ว
It is your spiritual position.
และก็เป็นตำแหน่งทางฝ่ายวิญญาณของคุณไป แล้ว
You know, whether we experience it or not right now,
ไม่ว่าตอนนี้ชีวิตภายนอกของเราจะได้รับประสบการณ์จากความเป็นจริงตรงนี้หรือไม่ก็ตาม
that doesn't make it uh, a lie.
ตรงนี้ก็ไม่ได้บอกว่าจะทำให้ข้อพระคัมภีร์ พูดไม่จริงหรือว่าเป็นการโกหกไปนะครับ
It's absolutely the truth.
เพราะว่ายังไงพระคัมภีร์ก็ยังเป็นความจริงอยู่
If you're born again,
ถ้าคุณบังเกิดใหม่แล้ว
you are blessed.
ยังไงเนี่ยพระเจ้าอวยพรคุณไปแล้ว
You know, and when you understand this and have this revelation,
เมื่อคุณเข้าใจตรงนี้ได้รับการเปิดเผยความจริงตรง นี้
you see life differently,
คุณก็จะมองเห็นสิ่งต่างๆในชีวิตแตกต่างไป
you expect differently,
คุณก็จะมีความคาดหวังเนี่ยแตกต่างไป
and, and you walk differently or live differently.
หรือว่าคุณดำเนินชีวิตของคุณใช้ชีวิตของคุณแตกต่างไปจากเดิม
Because you have this understanding
เพราะตอนนี้คุณเองมีความเข้าใจใหม่
that walking in a blessing is your birthright through the new birth.
ว่าการดำเนินชีวิตอยู่ในพระพรของพระเจ้าตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นสิทธิ์ของคุณเมื่อคุณบังเกิดใหม่แล้ว
So the truth is this:
และความเป็นจริงเลยก็คือ
no born-again child of God should be affected by the curse.
ไม่มีลูกพระเจ้าคนไหนที่บังเกิดใหม่แล้วควรจะได้รับผลกระทบจากคำสาปแช่ง
You know, now some people who are not renewed in their minds,
แต่ว่าก็อาจจะมีคริสเตียนบางคนที่ยังไม่ได้เปลี่ยนความคิดให้ตรงกันกับความ จริง
you know, they may say or think that this sounds too good to be true.
เขาก็อาจจะฟังดูแล้วก็คิดว่าอันเนี้ยมันไม่น่าจะเป็นไปได้มันจริงเกินกว่าที่มันดีเกินกว่าที่จะเป็นจริงได้
Now remember this.
แต่อยากจะให้คุณจำไว้นะครับ
Never bring the Word of God down to your experience.
คุณอย่าเอาถ้อยคำของพระเจ้าลดลงมาอยู่ในระดับประสบการณ์ของคุณนะ ครับ
But let your mind, let your belief system go up to the level of the Word of God.
แต่สิ่งที่คุณควรจะทำก็คือยกระดับความคิดความเข้าใจของคุณเนี่ยให้ตรงกันกับถ้อยคำของพระเจ้า
Don't allow your experiences to change the Word of God.
อย่ายอมให้ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมาเปลี่ยนแปลงถ้อยคำของพระเจ้า
But let the Word of God change your belief and change your experience.
แต่คุณควรที่จะอนุญาตให้ถ้อยคำของพระเจ้าเข้ามาเปลี่ยนความคิดและก็ประสบการณ์ในชีวิตของคุณสมัย
So, so the reality is this,
ความเป็นจริงเลยก็คือ
you know, spiritual reality
ถ้าเราพูดถึงความเป็นจริงทางฝ่ายวิญญาณนะ
is if you're of faith, if you're born again,
ครับ ถ้าคุณเนี่ยเป็นคนที่เชื่อในพระเยซูคุณบังเกิดใหม่ แล้ว
you are blessed.
รู้ไหมครับว่ายังไงเนี่ยชีวิตของคุณมันเต็มล้นไปด้วยพระพรอยู่ แล้วไง
You know, but spiritual realities are lived out by faith.
แต่อย่าลืมนะครับว่าความเป็นจริงทางฝ่ายวิญญาณเนี่ยจะสามารถส่งผลออกมาสู่ชีวิตภายนอกได้คือคุณต้องเชื่อให้ตรงกับความจริง
That's why Jesus said, you shall know the truth, the truth will set you free.
และนี่คือเหตุผลที่พระเยซูบอกว่าท่านทั้งหลายจะรู้จักความจริงและความจริงนี้จะปลดปล่อยท่านให้เป็นอิสระ
You must dwell in this truth.
ดังนั้นคุณเองจำเป็นที่จะต้องจมอยู่ในความจริงนี้แล้วก็ฝังลึกอยู่ในความจริงนี้
Even when you see the mess around you,
ถึงแม้ว่าคุณจะเห็นความวุ่นวายเกิดขึ้นรอบตัว ก็ตาม
even though you have bad experiences,
ต่อให้คุณอาจจะเคยมีประสบการณ์ที่เลวร้ายมา ก็ตาม
you have to hold on to this truth
คุณจำเป็นต้องยึดมั่นอยู่ในความจริงนี้ไว้เสมอ
and renew your mind with this truth.
และเอาความจริงนี้เนี่ยมาเปลี่ยนความคิดของคุณใหม่
I'm born again.
ว่าฉันบังเกิดใหม่แล้ว
I am blessed.
ฉันได้รับการอวยพร แล้ว
The blessing of God is my birthright.
และพระพรของพระเจ้าก็ถือว่าเป็นสิทธิของฉัน
And when you do that,
เมื่อคุณทำแบบนี้
the spiritual reality
ความเป็นจริงทางฝ่ายวิญญาณ
will become your experience.
ก็จะค่อยๆปรากฏออกมา แล้ววันหนึ่งมันจะกลายเป็นประสบการณ์จริงในชีวิตของคุณด้วย
Think about this all day long today.
วันนี้อยากจะให้คุณได้คิดทบทวนถึงความจริงนี้ตลอดทั้งวันเลยนะครับ
Read this verse again, meditate on it,
อ่านตามข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ แล้วก็ใคร่ครวญตามข้อพระคัมภีร์บ้างเถอะนะครับ
and allow the word to become your stronghold.
เพื่อที่จะได้ยอมให้ถ้อยคำของพระเจ้าเนี่ยกลายมาเป็นป้อมปราการที่แข็งแกร่งในจิตใจของ คุณ
Well, thank you for joining us today. We'll see you again soon.
ขอบคุณมากนะครับ ที่วันนี้มาศึกษาพระคัมภีร์กับเรา และเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับ
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ